ไปเลยถึงบ้านแล้วครับ <laughs> ไปน้ำผู้บ่าวอัด
ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีจ้าน้ำบ่อาบ
สายสวย สายสวยเสียงเลย
เร็วเร็วเร็ว
เสียงเลยเสียง เสียง
โอ้ยแข้งหูฟังอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพุ่นผู้บ่าวกำลังสิลงรถ ป้าดแม่แม่มาหลายเตี่ย พี่บัวกำลังสิลงรถพี่บัวกำลังสิลงรถ สาวปีมารอรับผู้บ่าวก่อนค่ะรับผู้บ่าวแล้วๆก็สิไปรับน้องอุ้มต่อค่ะ น้องอุ้มไปลงปองใดน้อน้องอุ้มนี่น้อ หนาเฮียนใสโมแมนอยู่ผุ่นตี มองแสนคูนผุ่น มาน้ำกันเด้สามตัวลอย ตอนไปกับไปน้ำกันมาแล้วมาแล้วโน่ลงแล้วโน่ลงแล้ว โน่ลงแล้วโน่ลงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพุ่นผู้บ่าวกับพี่ชื่น พุ่นเสียงพี่บัวแม่ คือแจ่มดีแต่ว่าว่าอย่าขึ้นไปเด้อเขาสิลงมาอยู่ เออนั่นน่ะไปเกาะรถกลางๆนั่นล่ะไปเกาะข้างๆนั่นล่ะ ไปเกาะเบิงไปเกาะเบิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ สลับสลับ
<laughs> เอาลงมาทำแม่พี่บัวเอ้ยลงมาทำแม่
โอ้รถก็แม่ ฝนตกหลายแล้วเกียร์กี่ตมไม่ได้
อิหยังล่ะพี่โน่ ลืมหยังโอ้ยพี่ปีตกใจ <laughs>
โน่มาแล้วนะโน่มาแล้ว
เออเออแม่นน้องอุ้มบ่ แม่นบ่ เออ เฮ้ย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 
โอ้ยมาอย่างอีกเนาะ
เออเดี๋ยวก็เจอเต่าไล่
เจ้าจะไล่กุ้ม
เดี๋ยวเต่าก็ไล่
เฮ้เฮ้
เฮ้ยรอรอรอผู้บ่าวลงรถ รอผู้บ่าวลงรถ ผู้บ่าวเอ้ย ผู้บ่าวเอ้ย มีแม่แม่มาด้วยนะคะแม่แม่มามาส่งพี่บัวมาบ้านด้วย เออใจเย็นใจเย็นผู้บ่าวกำลังปลดโซ่อยู่ <laughs> ผู้บ่าวปลดโซ่อยู่ ถามผู้บ่าวเบิ่งเด้อม่วนบ่ ผู้บ่าวก็สิบอกว่าทั้งม่วนทั้งเมื่อยติเนาะ วนรถอยู่ <laughs> ยามใดสิลงมาเนาะพี่ปีว่าโอ้ยท่าดนล่ะเด้อท่าดนล่ะเด้อ มาตาแม่พุ่นกวักเอากวักเอา กวักเอา เดี๋ยวผู้บ่าวกำลังสิมา ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอยากจับอยากบายแล้วพี่ปีว่า อยากจับอยากบายอยากกอดแล้ว เฝ้ามาทำไม พี่บัวเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิขึ้นไปบ่เบิ้งพอได้เต็มปล่อยเบิ้งสิไปใส่ บ่กล้าขึ้นไปดอกนะขึ้นไปได้เครื่องหนึ่งก็สิลงมาขึ้นแต่เบิ้งเป็นหยังโน ลองปล่อยเบิ้งสิขึ้นไปแต่บ่น่ะ สิขึ้นไปหาผู้บ่าวติ
ไป
สิไปตาย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บัวก็ลงมา
อืม
เดี๋ยวพี่บัวก็ลงมา ไปตาย ไปหาชับปลารดติ มาแล้วมาแล้วพี่บัวลงมาแล้วมาเด้อมาเด้อ มาแล้ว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  โอ้เขาใส่เกียร์ถอยลง โอ้ยเสียงคือเหียบแท้นอ
อืม
ล่ำดี
ล่ำดู ล่ำไร
<laughs> ล่ำดีเสียงแหบเลย โอ้ยได้จับจังหน่อยก็มีแห้งเอ้ย โอ้ยคนละสีโหลดด้วยไปแล้วไปเลยถึงบ้านแล้วครับ <laughs> ไปน้ำผู้บ่าวอาดลาดอุ้ยไปน้ำเขาอาดลาด อุ้ยอุ้ย สูงสูงสูงกว่า พี่บัวสูงกว่าอยู่ ไปแล้วพุ่น สำรวจแล้ว ลักกี้ไปเลยเดี๋ยวเจอเต่าได้ ถอยไปเลยเดี๋ยวเจอเต่า อ่าไปน้ำผู้บ่าวอาดลาดอาดลาดเลย ไปแล้วไปแล้วพุ่น นาโน่ได้ผูกยังนั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ่แม่นน้อง เว้ยถึงที่แล้วครับว่าสัน ถึงที่แล้วครับ มองนี่ละมองผมอยู่ดีใจครับ เฮ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปหานาโน่แล้ว เออ มาจังได ถอยมาแล้ว
อืม เอาไปอยู่ซื้อได้นี่
เต่าเขาขังไว้ข้างในคือใดบุ
พอกันไว้เถอะ
เขาเอาไว้ในห้องเต่านั่น ถ้าเต่าออกมานี่เซ็ตเลยเด้นี่ลักกี้ อืมสายตรวจ สายตรวจสายลาดตระเวน สายลาดตระเวนไปแล้วไปแล้วไปแล้วลมเย็นดีคักเลย เออลมแบบนี้แล้วค่ะดีบ่มียุง มาน่ะอุ้ย <laughs> แล่นไปแล่นมาอยู่ไอ้ยายเต็ม <laughs> เอาไอ้บ่าว ผู้บ่าวเขากำลังลงรถเขากำลังเมื่อยๆอยู่ อืม บน โอ้ยแต่เหลนแต่แต่เหลนแต่ ไปอีกแล้วไปรอลอง <laughs> ย่างไปรอน้องย่าง
อันนั้นหัว
ไอ้นาโน่ว่าไล่ตาเว้ยจักหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวนาโน่ว่า อย่าเผลอนะพี่ปี อย่าเผลอนะ อีกจักหน่อยกันนะ เด็กๆถึงบ้านแล้วนะคะถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว ถามผู้บ่าวเบิ่งเมื่อยบ่ โอ้ดีใจกับผู้บ่าวด้วยค่ะนี่ได้ อัน รางวัลสองรางวัลเลย สุดยอดสุดยอดเลยนะคะ <laughs> ผู้บ่าวบอกมาแม่ปีมาแม่ปีว่าสัน มาแม่ปี มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปจะไปหับน้องอุ้มเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อไปจะไปหับน้องอุ้มเร็วเร็วเร็ว เอื้อเอื้อ เอื้อบอกแล้วนาโน่ว่าจะยางดูลายตา นาโน่บอก บอกแล้วบอกแล้วโนโน่โน เฮ้ยไปจุบไปนั่นมักจุบ โอ้ยนอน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 โอ้ยยอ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 สิกามไปหาผู้เบา
บ่าวก็พักก่อนเดี๋ยวนึง
ผู้เบาว่ากำลังมาเมื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้เบาพักก่อน งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้บายบายจ้าจ้าก่อนลูกจ้าก่อนเร็ว
ใจสวย
ไปไปหาไปหาน้องอุ้มก่อนไป
เสียงด้วย เสียงด้วย
เสียง
หวาน
อืม
ไปไป
ค่ะเจอกันใหม่ค่ะ
แล้วก็มาเล่นน้ำนองไหม